มาถึงแล้วก็สิมาย่างคันนาเขตนั่นเด้ คันนาคันแดนกัน มาถึงน่ะ เขาก็ตัดอีก
ลาวตัดเบิ่งหัวลาวดอก เป็นไงรสชาติจั่งใดนะ อันนี้เด้อ มันของยี่ห้อหยัง อ่านเด้อ อ่าน
อันใดมันแล้วมันตัดออก
มาเด้อ มาเด้อ เอา ไปอ่านให้เบิ่งนะครับ รสชาติเป็นไงนะ เปรี้ยวๆ
หวาน
แซ่บปะ ฮะ รสมันสตรอเบอรี่บ่เนี่ยฮะ ของอีหยังค่ายผู้ผลิต ST วานิลาท่าน
เนี่ย
ครับ ST วานิลา ส้มๆ หวานๆ นะครับ
นี่บ่กินเลย
บ่ จะค่อยกิน ST วานิลา ดูด้วยมันยี่ห้อหยังเนี่ย
น้ำลายบ่เท่า หลายหรอก
พอดี พอดีแหละ
มื้ออื่นอย่าลืมอันหดตะไคร้เลยนะล่ะ
เป็นหยังดอกตะไคร้ หดเรื่อยๆ อะ
จำมันตาย
ST วานิลาสตรอเบอรี่ ของบริษัทใดวะเนี่ย รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ อ๋อ ST วานิลาสตรอเบอรี่ โอ้ย คักแท้ อายุ 72 ปีนะครับ ปีนี้ 73 ปีนะฮะ กินหยังกะแซ่บ <laughs> กินข้าวแล้วต้องหามีผลไม้ ต้องมีไอศกรีม แม่นบ่ อ๋อ ผู้ผลิตบ่เห็น <laughs> เดี๋ยวจะเอารสมื้อหลังที่ซื้อมาให้กิน ไอ้รส
ทุเรียน
ถั่วดำ
ถั่วดำเหรอฮะ
ถั่วดำ ถั่วดำนะครับ เขาจะเอิ้นว่าไอศกรีมโบราณนะ
แบบโบราณ
นะครับ แต่ว่ายี่ห้อที่ทำที่สังเกตเบิ่งจากตู้นะครับ ไปซื้อบิ๊กซีมาเนี่ย มันจะมีตู้ของเนสเล่ บริษัทเนสเล่ บ่มีไอศกรีมโบราณนะ แต่ของบริษัทวอลไอศกรีมเนี่ย มีครับ มีไอศกรีมโบราณอยู่ แท่งประมาณ 20 บาทนี่แหละครับ 20 20 25 นี่แหละ เดี๋ยวไปงวดหน้าจะซื้อมาให้ชิม นี่เปรี้ยวหวานๆ นะครับ เป็น ST วานิลลาสตรอเบอรี่นะครับ ST วานิลลาสตรอเบอรี่ เอ้ย กินล้างปากดิ หลังจากกินต้มไก่แล้วนี่ คืนนี้กินไอศกรีม เพื่อล้างปาก เฮ้ย เป็นไงนะ รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ ยังไงนะ
เปรี้ยวๆ หวานๆ เย็นๆ
มันบ่ เย็นๆ ครับ โอ้ ดูดมือพร้อม มือยังเด็กน้อยให้เนี่ย เอา กินโลด เอา
จะเธอกินแม่บ่กินจักเทื่อ